หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นักวิจัย ตลอดจนแหล่งทุนอื่น ๆ ซึ่งสนับสนุนการวิจัยในระยะเริ่มแรกในช่วงของ Basic Research การทดลองในห้องปฏิบัติการ ซึ่งเราคิดว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการที่จะนำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาต่อยอด เพื่อที่เราจะก้าวข้าม Valley of Death ของการวิจัยนะคะ การทำเช่นนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยให้ทัดเทียมกับนานาชาติ ซึ่งบพข. ก็ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยนะคะ ก็เราก็หวังว่าเราจะเห็นการพัฒนาต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นภายในช่วง 2-3 ปีจากนี้ไปนะคะ เพราะว่าการที่จะเห็น Impact เนี่ยจะต้องใช้เวลานะคะ